นวัตกรรมรถถังกระตุ้นพัฒนาการล่าช้าเด็กอายุ สามถึงห้า ปี หลักการและเหตุผล สาเหตุที่เด็กปฐมวัยในช่วงอายุ สามถึงห้า ปี มีพัฒนาการล่าช้า ส่วนใหญ่เกิดจากการเลี้ยงดูเด็กขาดประสบการณ์ โดยเมื่อบุคลากรทางสุขภาพได้จัดกิจกรรมกระตุ้นพัฒนาการและให้คำแนะนำพ่อแม่ถึงวิธีการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก การเล่นของเด็กเป็นพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน และเป็นกระบวนการเรียนรู้ในการทำความรู้จักกับตนเองและสิ่งต่างๆรอบตัว โดยได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงที่เป็นรูปธรรมและได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า เด็กช่วงอายุ สามถึงห้า ปี เป็นวัยอยากรู้อยากเห็น เด็กเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นและทรงตัวได้ดี เพราะกล้ามเนื้อแขนขาแข็งแรงมากขึ้น จึงชอบการเล่นที่มีการออกกำลังกาย ชอบเล่นกลางแจ้ง และเล่นเครื่องเล่นที่ขับขี่ได้ ชอบเล่นเป็นกลุ่ม ชอบเลียนแบบชีวิตในบ้านและสังคม ของเล่นจึงเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ใช้ในการเล่นของเด็ก ซึ่งสามารถส่งเสริมพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวในเด็กช่วงอายุ สามถึงห้า ปีได้ โดยของเล่นที่เหมาะสมสำหรับเด็กวัยนี้คือ เครื่องเล่นรถขับขี่ ซึ่งเน้นการเล่นเป็นกลุ่มและมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างโครงร่างของนวัตกรรม กลุ่มเป้าหมาย เด็กอายุ สามถึงห้า ปี ที่สงสัยว่ามีพัฒนาการที่ล่าช้า วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อใช้ในการกระตุ้นให้เด็กมีพัฒนาการที่สมวัย สอง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้เหมาะสมตามช่วงวัยอย่างเร่งด่วน สาม เพื่อพัฒนานวัตกรรมให้มีความเหมาะสมกับปัญหาและบริบทของท้องถิ่น
สอดคล้องกับธรรมนูญสุขภาพด้านการส่งเสริม สนับสนุน การใช้และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพและการแพทย์ทางเลือกอื่น ๆ หลักสำคัญ หนึ่ง ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพและการแพทย์ทางเลือกอื่น ๆ ต้องได้รับการส่งเสริมโดยพัฒนาต่อยอดจากฐานเดิมอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องโดยเฉพาะในด้านวิชาการและองค์ความรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ที่ผ่านมาการพัฒนาการแพทย์ในแต่ละระบบย่อยยังได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากภาครัฐค่อนข้างจำกัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบการแพทย์เหล่านี้ได้รับการส่งเสริมด้อยกว่าการแพทย์กระแสหลักหรือระบบการแพทย์แผนปัจจุบันมาก นอกจากนี้ยังมีความชัดเจนว่า ที่ผ่านมามีการส่งเสริมด้านการรักษาพยาบาลหรือซ่อมแซมสุขภาพมากกว่าการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันโรคต่างๆ สอง การพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพในบริบทของชุมชน ต้องมีความสอดคล้องกับวิถีชุมชนและมีเป้าหมายสู่การพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว และชุมชน สอดคล้องกับวิชาชีพส่งเสริมสุขภาพ นวัตกรรมสาธารณสุขเป็นแนวคิดในการสร้าง พัฒนา และสรุปความรู้ วิธีการบนพื้นฐานความต้องการปรับปรุงการทำงาน หรือบริการให้มีคุณภาพดีขึ้น โดยมีวิธีคิดในการสร้างนวัตกรรมต้องเกิดจากการสังเกต การเก็บรวบรวมข้อมูล การปฏิบัติการพยาบาล เพื่อนำมาปรับระบบการบริการทั้งในด้านการรักษาพยาบาล การป้องกันโรค การส่งเสริมสุขภาพ และการฟื้นฟูสุขภาพ การสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมสาธารณสุขจำเป็นต้องมีการให้ความสำคัญ เพราะมุ่งหวังให้เกิดการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานบริการ สร้างความรู้ใหม่ในการบริการ ลดการใช้เทคโนโลยีหรือลดค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นจากการบริการเดิม เป็นการสร้างความร่วมมือจากทีมสุขภาพในการให้บริการ และช่วยจัดการความเสี่ยงอันเกิดจากการบริการ
ประโยชน์ของนวัตกรรม หนึ่ง ให้เด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย สอง ทำให้เด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย ภายในระยะเวลาที่เร่งด่วน สาม นำนวัตกรรมไปใช้ให้เหมาะสมกับปัญหาและบริบทของท้องถิ่น ขั้นตอนการทำ หนึ่ง วัดขนาดท่อ พี วี ซี สอง เจาะรูบริเวณก้นขวดให้ตรงกับปากขวดพลาสติก สาม นำขวดพลาสติกที่เจาะรูตรงก้นแล้ว นำมาต่อกันรอบท่อ พี วี ซี สี่ ต่อท่อ พี วี ซี ตามขนาดที่ตัด แล้วทากาวติดให้แน่น ห้า นำท่อ พี วี ซี ที่จัดเตรียมไว้มาประกอบเข้าด้วยกันกับขวดพลาสติกให้เรียบร้อย วัสดุและขั้นตอนการทำ หนึ่ง ขวดพลาสติก สอง กาวทาท่อ สาม ท่อ พี วี ซี สี่ ข้องอ ห้า ข้อต่อสามทาง
วิธีการใช้ ให้เด็กนั่งตรงท่อ พี วี ซี จากนั้นใช้เท้าถีบขวดพลาสติกให้ขวดพลาสติกหมุน